มาเด้อนะคะ กินปิ้งย่างกับสาวๆนะคะ ที่จริงหาผู้บ่าวมาปิ้งให้อยู่เด้อเอ้ยอ่ะกินเลยค่ะล้อเล่นล้อเล่นมาค่ะทุกคนวันนี้ยามแลงแล้วเราต้องปาร์ตี้นะคะ ปิ้งย่างมันนี้มีทั้งแบบเป็นชาบูเป็นปิ้งแล้วก็มีปิ้งย่างในโซนทางนั้นพร้อม
ปิ้งเตาถ่าน
ของเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วกินสามคน
กินสามคนนะคะ ต้องการคนมากินช่วยอยู่เนาะผู้ใดยังมากินซอยบอนะคะผู้สาวกินมาหมดดอกเบิงทรง <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อน
คอมเมนต์เลย
คุณเพื่อนปิ้งก่อนนะคะ ฝั่งนี้เราจะเอาแบบซุ่มพักลงโอ้โหเสียงเป็นตาแซ่บมาทุกคนต้องการคนมาปิ้งให้กินอยู่แล้วเนาะผู้สาวกับแบบ
เสียง
เดี๋ยวฝั่งนี้ปิ้งไปเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนลงอันนี้ป้าดโอ้โห
ดูค่ะ
เตรียมผักเตรียมอะไรมาละ
ดูเนื้อหมูค่ะ พร้อมเวอร์
โอ้โห
อันนี้ไก่ มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วยค่ะ มีผักเตรียมแล้วก็มีของทอดพร้อมสีซิมมากินนักเก็ตกรอบมาก อร่อย กินห้ารองท้องนะคะ เพิ่มความอ้วน FC บ้างเบอร์จอยดอกเบิงส่งละ
เป็นไง
ทางนี้เพื่อนกำลังตั้งใจปิ้งมา
เป็นยังไง
การปิ้งนะคะ เพราะว่าไฟแรงมากตอนนี้
ไฟแรงมาก
เหมือนเราเลยอะ
ก็คืออย่ามาเล่นกับไฟเนาะ
อร่อยอร่อย
เห็นไหมอย่าเพื่อนจะหิว
อร่อยค่ะ
เป็นไง ร้อนๆเลยอ่ะ
คนน่ากิน
อร่อย
ดูหมูสามชั้นคือเขาแบบหั่นมาบางมาก
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอีลาอยู่ที่พูลวิลล่านะคะ อยู่ทางไปเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นแก่นแก่นนะคะบาสควันมากคือเอฟเฟกต์ดีแท้นี่ <laughs> ก็คือ EP นี้จะยาวจักหน่อยนะคะ คือบรรยากาศแบบมันดีมาก ต้องเหมาะกับการปิ้งย่างกินปิ้งย่างแล้วก็คือจะสิลงไปเล่นน้ำด้วยวันนี้เนาะอาจจะเห็นสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำก็ได้หรือจังใดเว้ย
ต้องสีนุ่นต้องสีนุ่น
<laughs> เรื่องไหนท่าเบิงถ้าฝนมาตกห่ำเนาะย่านฝนตกห่ำนี่ล่ะ
พายุเข้าเนาะช่วงนี้
อุ้ยคือเป็นตาแซ่บให้ทุกคนเบิ่งสีค่ะสีสัน
นี่ค่ะน่ากินมาก
มีไข่ด้วย
กลิ่นหอมมากนะคะทุกคนแบบ
อย่างมันกระเด็นใส่เตะ
<laughs>
อุ้ยโอ้ยมาซิมเบิ่งก่อน โอ้ยนะคะน้ำจิ้มคือเป็นตาแซ่บนะคะน้ำจิ้มจากร้านเขาเลยนะคะ
น่กินมาก เป็นไงคะ
เป็นไงบ้างคะ
แซ่บแบบเนื้อแบบเกรียมๆอ่ะสามชั้นเกรียมๆจิ้มกับน้ำจิ้มคือเข้ากันเลยค่ะทุกคนสุดยอดนะคะเดี๋ยวต้องให้เพื่อนชิมเดี๋ยวจะอีลาเบาอวยเดี๋ยวให้เพื่อนชิมเอาเลยค่ะ
ต้องสามชั้นค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน
หอนเด้อ
ไปค่ะ
หอนเด้อ
ให้กูกินเลยเหรอ
เป่าก่อน
<laughs> เป่าก่อนนะคะ
หอมมาก ต้องมีน้ำหวยสักแก้วนะคะอุ๊ย
อร่อย น้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะ
ได้เพิ่ง
ตัวคือไม้อะไรนะคะ
ตัวย
ด้วย
โอ้ยว่าคะตัวย
เบิ้งค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ทางเราสิตวยทางผู้ไทยสิตุย
แล้วก็ใส่ปากนะคะแบบนี้
อ
นี
ื
่
ม
ตุยนะคะทางเราขอนแก่นเอินตวยเราเอิน
หอมมาก ด้วย
ตุยเอานะคะตุยเอาคำมักใหญ่อย่างสินะสุดยอดนะคะทางร้านเพื่อนมีเป็นสูตรแบบนี้ให้พร้อมเนาะผู้ใดแบบมาพักพูลวิลล่าก็สามารถสั่งได้นะคะเป็นสูตรนี้เป็นเซตปิ้งย่างหรือว่าเราจะเซตแบบซาบูหมูกระทะก็ได้หมดนะคะสามารถบอกร้านเพื่อนได้เลยมีทั้งแบบเป็นพวกอาหารของหวานเครื่องดื่มครบทุกอย่างเลยนะคะมาเลยนะคะกินปิ้งย่างกับสาวๆนะคะที่จริงหาผู้บ่าวมาปิ้งให้อยู่เด้อ
ไม่มีต้องปิ้งเองค่ะ
ไม่มีอุ้ยสิน้ำมันใส่กันล่าสุด
อร่อยค่ะ
สิน้ำมันใส่กัน
มาค่ะ
ยังนึก อุ๊ยดูแบบชิ้นนี้แบบน่ากินมาก มันกรอบๆอ่ะ
ย่านหอโลกปาก
มาค่ะ
กินได้เหรอคะเพื่อนอีกแล้ว
เอาจิ้มน้ำจิ้มเพื่อนด้วยนะคะ
อ่ะ
เอาของกูไม่มีเหรอโอเค
อนามัยไม่มี
ของกูอย่างนี้นะคะ
โอเคจิ้มด้วยกันไปเลยค่ะ
ค่ะ อืม
โอ้ เป่าก่อนยาลวกปาก พระผู้ไทยจะยาลวกปาก
ดื้อมาก
อืม
สุดยอด
ดูหมูก่อนนะคะ
มากินได้ที่ พูลวิลล่าโมนันซ่าทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์นะคะทุกคน
หาคนปิ้งซอยเด้อค่ะมาเด้อนะคะอันนี้คือจิ้มเบิ่งแปลงสันแล้วค่ะบ่รู้ <laughs> FC ว่าจิ้มอีหยังอันนี้นะคะจิ้มแบบเพื่อให้ มันสุกทั่วถึง
ทุกคนอุ้ยน่าจะสุกละดูค่ะกุ๊กไก่เป็นแต่แซ่บบอ
อุ้ยน่ากินมากทุกคนดู
อ่ะกินเลยค่ะรอเล่นรอเล่น
ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะ
FC ป่ะ
เออมันแบบเขาเหมือนจะเป็น
ใจเย็นนะคะ
ก็คือแกงกันเองนะคะอุ้ยเพื่อนต้องกินใส่ผักแล้วไหมกับ
เมน
ต้องแบบเป็นสาย healthy หรอ
เจ็บท้องอ่ะ
แม่ใส่คือจังกันคือเขาเบิ่งในเกาหลีอะ
หรือเพราะกินข้าวไม่เป็นเวลา
โอเคค่ะ
ทุกคนแบบครึ้มฝนจะตกแห้งนะคะเบิ่งส่งละจังได้สิ
ไม่ต้องล็อกใช่ไหม
ฮุบโคฮุบโครู้จักบ่
แบบว่ามีเดียมป่ะคะนี่
แล้วปิดยังไงอ่ะ
ฮะ
มีเดียมไหม
มีเดียมอะไรมันเป็นหมูค่ะเขาจะกินคล้ายๆเป็นเมียงเลยนะทุกคนแต่เบิ่งอุ้ย
เราก็จะ ห่อเข้าไปนะคะทุกคน
เป็นแต่แซ่บ นี่อุ้ยจิ้มแจ่ว
คุณรู้ โอ๊ยลืม
อุ้ยฝนลินแล้ว
เริ่มแล้วค่ะพายุเริ่มมาแล้วค่ะ
ทุกคนฝนลินนะคะเดี๋ยวเอาจิ้มกำนี้ก่อน
ฝนชอบแกง รีบไปเลยนะคะ
ฝนคือมาแกงคนสวยตลอดเลย
อุ้ยทุกคนมันคำใหญ่เกินไปนะ เราไม่กล้ากินคำใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราก็จะกินโชว์นะคะ
อุ้ย
เพราะว่าเราเป็นคนปอดเหล็กนะคะอุ้ย
อร่อยมากแต่ขอฮุบของก้อนฝนตกค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ
อย่ารีบแรงมันจะตก